การเมืองสีขาวที่เราจะจบตรงนี้ต้องมาจบด้วยการเมืองที่มี นักการเมืองที่มีวุฒิภาวะการดูวุฒิภาวะนักการเมืองดูแค่ปัจจัยสี่ประการ ติดตามพฤติกรรมของเขาแล้วจะอ่านออก อธิบายย่อๆด้วยภาษาอังกฤษว่าคำว่า plan P L A N คำว่า P คือ people คือประชาชนถ้าไอ้พรรคนักการเมืองหรือพรรคการเมืองเนี่ยเฮ้ยมันเอาพี่น้องประชาชนอยู่ในสมการทุกปัญหาเอาปัญหามาเอามาแก้ปัญหาประชาชนมีส่วนร่วมตรวจสอบได้เฮ้ยไอ้นี่มีวุฒิภาวะอันที่สองคือตัว L รอกฎหมายเฮ้ยถ้าไอ้นี่มันออกกฎหมายเว้ยกฎหมายเป็นบรรทัดฐาน
ครับ
เป็นที่พึ่งชนทุกชั้นใช้อย่างเสมอภาคไอ้นี่มีวุฒิภาวะสามตัว A accountability ความรับผิดชอบเอ้ยไม่ใช่สักแต่ดีแต่พูด
อืม
เอาเข้ามามีความรับผิดชอบจริง accountability มีความโปร่งใสโปร่งใสตรวจสอบได้ไม่ทุจริต
ครับ
ไม่คอร์รัปชันอ่ามีวุฒิภาวะประการสุดท้ายตัว N คือ nation แสดงว่ายึดผลประโยชน์ของชาติไหมไม่ใช่บ้านเล็กบ้านใหญ่กันอยู่นั่นน่ะไม่ไปถึงประชาชนสักที ถ้าไอ้นักการเมืองคนนี้มีพฤติการพฤติกรรมแบบนี้พรรคการเมืองมีพฤติการพฤติกรรมแบบที่พี่ว่าอธิบายด้วยแพลนเนี่ยนะแสดงว่าเข้าเกณฑ์มีวุฒิภาวะอันเนี้ยจะพาประเทศไปจบที่การเมืองสีขาวคือการเมืองสุจริตใช่ครับ